เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ แต่จริงๆต้นหอมไม่ต้องเล่าละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะ ไม่ได้หรอก วันนี้ว่านไม่ได้ไปดูเราซ้อม เพราะงั้นเราต้องเล่าให้ว่านฟังแบบละเอียดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เล่าให้ฟังมันก็ดีอยู่หรอก แต่เราก็ไม่คิดว่าต้นหอมจะเล่าเยอะขนาดนี้ไง ก็ช่วยไม่ได้ละนะ เผื่อว่านอยากไปดูให้เห็นกับตา วันหลังจะได้ไปนั่งเฝ้าเราอีกไง เออนี่ ลืมเล่าไปอย่างนึง ตอนที่เราจะกลับบ้าน เราเจอพี่คนนั้นด้วยนะ คนไหน คนที่เคยนั่งคุยกับว่านน่ะ คนที่เป็นประธานนักเรียน เขาชื่ออะไรนะ พี่แบงค์น่ะเหรอ เออใช่ เราเห็นเขาเดินมากับพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่หล่อๆสูงๆอ่ะ ชื่อบูมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นคุยกันกระหนุงกระหนิง อ๋อ พี่บูม สองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน จะคุยกันกระหนุงกระหนิงแล้วมันแปลกตรงไหนอ่ะ จริงเหรอ สองคนนั้นเขาเป็นแฟนกันเหรอ ก็เออสิ แล้วนี่อะไร นั่งยิ้มแฉ่งขนาดนี้ ต้นหอมชอบพี่สองคนนั้นเหรอ เปล่า แค่ดีใจที่พี่แบงค์มีแฟนอยู่แล้ว ตอนนั้นเรานึกว่าพี่เขาจะมาจีบว่านซะอีก บ้าสิ เราเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราเคยช่วยงานพี่เขาตอนงานโรงเรียนปีที่แล้ว เลยรู้จักกัน ก็ไม่รู้นี่ ยังไงเราก็ต้องห่วงไว้ก่อน จะมาห่วงอะไรล่ะต้นหอม ไร้สาระจริงๆ ไร้สาระตรงไหน ว่านเองยังห่วงเราบ่อยๆเลย ถึงแม้สุดท้ายจะอ้างว่าไม่ได้ห่วง แต่เป็นห่วงเราในฐานะพี่น้องก็เถอะ เราไปห่วงต้นหอมตอนไหน อย่ามาพูดบ้าๆนะ โอ๊ยว่าน ถามมาได้ว่าห่วงตอนไหน จะให้เราเล่าไหมล่ะ คิดว่าเราดูไม่ออกเหรอ อะไรล่ะ ต้นหอมจะมารู้ดีไปกว่าตัวเราได้ไง ดูก็แล้วกันน่ะ ถึงเราจะดูติ๊งต้องไปหน่อยก็เถอะ แต่เราก็ไม่ได้โง่นะ บ้าสิ เลอะเทอะใหญ่แล้วนะต้นหอม เราไม่คุยด้วยแล้ว ยิ่งปวดท้องเมนอยู่ อ้าว อย่านอนหันหลังให้เราสิว่าน ในตอนกินข้าวเย็นบอกแม่ว่าดีขึ้นแล้วไง ก็แค่ดีขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าหายปวดนี่ โอเค โอเค งั้นก็หันหน้ากลับมา เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าน้ำร้อนมาประคบท้องน้อยให้ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ปวดถึงขนาดนั้น ต้นหอมนั่นแหละ กลับไปห้องตัวเองได้แล้ว ซ้อมวอลเล่มาไม่ใช่ได้ไง ไม่ไปพักหรอ จะมานั่งเฝ้าเราอยู่ทำไม ก็เราเป็นห่วงว่านไง ยังต้องให้อธิบายเรื่องนี้อีกเหรอ ก็รู้ว่าเป็นห่วง แต่ว่า อะไร ช่างเถอะ อยากนั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งไป แต่ห้ามแกล้งเราเด็ดขาดเลยนะ เห็นไหมล่ะ เนี่ย จริงๆแล้วว่านก็อยากให้เราอยู่ด้วย เปล่า เราแค่ขี้เกียจลุก เผื่อเกิดหิวน้ำ หรืออยากจะหยิบของอะไรขึ้นมาจะได้ใช้ต้นหอมได้ไง อ๋อเหรอ แต่ก็โอเค ไว้ว่านอยากได้อะไรก็บอกเราแล้วกันนะ เราจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แต่เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เราว่าเราควรนอนที่ห้องว่านเลย เผื่อว่านอยากได้อะไรตอนดึกๆ อะไรเนี่ยต้นหอม จะขึ้นมานอนบนเตียงเราทำไม ก็นอนเฝ้าคนป่วยไง เราก็ไม่ได้ป่วยขนาดนั้นป่ะ ไม่รู้แหละ เราตัดสินใจแล้วว่าคืนนี้เราจะนอนกับว่าน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรืออยากได้อะไร ว่านต้องบอกเรานะ ห้ามดื้อ ห้ามปิดบัง ก็ ก็ได้ ดีมาก งั้นนอนเถอะ เราจะอยู่ข้างๆตรงนี้แหละ